คุณมดดำคชาภาตันเจริญได้เดินทางไปเที่ยวเกาะฮ่องกงกับแจ็คแฟนฉัน ซึ่งครั้งนี้ได้มีโอกาสเจอคุณทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสองอดีตนายกรัฐมนตรีหลังจากเจอกันมานานค่ะ คุณมดดำค่ะโพสต์ภาพเป็นภาพถ่ายคู่กับคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์โดยคุณมดดำระบุแคปชั่นว่าคิดถึงพี่โทนี่มาหาแต่ในที่สุดได้เจอนายกปูคิดถึงสุดละนัดมาหลายรอบไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เจอนานเกินนายกปูผู้อยู่กับเทคโนโลยีไม่เคยตกยุคจริงๆรักและเคารพสองนายกในดวงใจแต่แจ็คแฟนฉันมาขอลายเซ็นใส่เสื้อวินเทจไว้เอาไปขายงงกว่า มดเล่าแจ็คแฟนฉันทำอะไรตอนเจอทักษิณกับยิ่งลักษณ์หลังจากคุณมดดำคชาภาตันเจริญพิธีกรได้เดินทางไปเที่ยวเกาะฮ่องกงกับนายเฉลิมพลที่คำพรธีรวงศ์หรือแจ็คแฟนฉันซึ่งครั้งนี้ได้มีโอกาสเจอคุณทักษิณชินวัตรและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสองอดีตนายกรัฐมนตรีหลังจากเจอกันมานานค่ะด้านคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้โพสต์ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะเจอคุณมดดำแล้วก็ระบุข้อความว่าดีใจที่เจอมดดำกับแจ็คและทีมงานนะคะส่วนคุณมดดำค่ะก็โพสต์ภาพผ่าน Instagram เช่นเดียวกันเป็นภาพถ่ายคู่กับคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ทั้งหมดสีหน้ายิ้มแย้มนะคะแล้วก็บรรยากาศในการเจอกันส่วนอีกภาพที่ทำเอาคุณมดดำงงค่ะถึงกับต้องออกมาแฉเลยนะคะซึ่งเป็นภาพคุณแจ็คแฟนฉันยืนถือเสื้อยืดสีขาวกับคุณยิ่งลักษณ์เสื้อยืดนั้นน่ะมีลายเซ็นอยู่ด้วยค่ะโดยคุณมดดำระบุแคปชั่นว่าคิดถึงพี่โทนี่มาหาแต่ในที่สุดได้เจอนายกปูคิดถึงสุดละนัดมาหลายรอบไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เจอนานเกินนายกปูผู้อยู่กับเทคโนโลยีไม่เคยตกยุคจริงๆรักและเคารพสองนายกในดวงใจแต่แจ็คแฟนฉันมาขอลายเซ็นใส่เสื้อวินเทจไว้เอาไปขายงงกว่าท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแซวมากมายนะคะว่าโอ้คุณแจ็คนี่สุดๆไปเลยค่ะซึ่งมีรายงานข่าวนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ได้บินไปพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะพักผ่อนอยู่ที่เกาะฮ่องกงค่ะ
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับสำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ สี่สิบ ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ